เหตุผลที่ทำให้เริ่มเดินป่าคืออะไรคะ ธรรมชาติจะเยียวยาหัวใจที่เจ็บปวดได้จริงใช่ไหมพี่ และคิดว่าชีวิตที่ไม่มีเพจนี้จะเป็นยังไงคะ สวัสดีครับ ได้เวลาตอบคำถามแล้ว ก็จากวันก่อนนะครับที่ผมโพสต์เปิดรับ Q แอนด์ เอ ไว้นะครับ ก็มีคนมาถามเยอะมากนะครับ และวันนี้ฮะก็ได้เวลาที่จะมาตอบคำถามเหล่านั้นแล้วนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ คำถามแรก น้องกิฟฟาเธอร์ถามว่าคุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ ตอนนี้อยู่สมุทรปราการครับ แต่บ้านเกิดอยู่จังหวัดสตูล คุณสุริวัลถามว่าเริ่มออกเดินทางครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ปีครับ คุณแพรวถามว่าเหตุผลที่ทำให้เริ่มเดินป่าคืออะไรคะ แล้วก็คุณนุ้ยนิรชาถามว่าเหตุผลที่เลือกท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้ อะไรเป็นแรงบันดาลใจ โอ้อันนี้ต้องตอบยาวหน่อยนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยช่วงตอนที่เริ่มใหม่ๆนะครับ เป็นเป็นช่วงที่ผมรู้สึกเคว้งอยู่พอประมาณนะ เออ เพราะว่าปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบฟุตบอลมากนะครับ ตั้งแต่เด็กจนเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมมีฟุตบอลเป็นความสุขมาตลอด แล้วพอช่วงหนึ่งผมเจ็บ เจ็บหนักมากจนไม่สามารถกลับมาเล่นได้แบบเดิมได้เนี่ย เราก็รู้สึกว่าความสุขเรามันมันหายไป เพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มมองหาสิ่งอื่นๆที่จะทำให้เรามีความสุขได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วสุดท้ายพอลองเข้าป่าลองเดินป่าดูครั้งแรกก็ก็รู้เลยว่าเฮ้ยเออเราเราชอบสิ่งนี้ คุณริบอนโบนะฮะถามว่าทำไมถึงชอบการท่องเที่ยวจนถึงขั้นตัดสินใจทำเพจคะ คุณสมพรถามว่าทำไมถึงมาเปิดเพจท่องเที่ยวครับ และคิดว่าการที่เราได้ไปเที่ยวเนี่ยให้ประสบการณ์ยังไงบ้าง ผมเป็นคนชอบเขียนนะครับ เวลาไปเที่ยวมาเนี่ยก็จะมาลงรูปแล้วก็เขียนบรรยายเรื่องราวต่างๆที่ตัวเองเจอมา บวกกับเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นหมวดหมู่ครับ พอเราเที่ยวบ่อยๆขึ้นน่ะ เราก็อยากให้เรื่องราวรูปภาพของเราเนี่ยมันมันมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ก็เลยตัดสินใจเปิดเพจขึ้นมาครับ ส่วนประสบการณ์ที่ได้จากการท่องเที่ยวคือจริงๆมันเยอะมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกชอบมากที่สุดคือ มันทำให้เรารู้จักตัวเองแล้วก็เข้าใจธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งสิ่งเนี้ยมันทำให้เราใช้ชีวิตประจำวันได้ได้มีความสุขง่ายขึ้น อิมมิมัส ไอดอลผมเอง ถามว่าถ้าตอนนั้นไม่ได้ทำเพจ The Walker คุณหมากคิดว่าตอนนี้คุณหมากกำลังทำอะไรอยู่ และคิดว่าชีวิตที่ไม่มีเพจนี้จะเป็นยังไงคะ ตอบคำถามแรกก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ทำเพจ The Walker ก็คิดว่าตัวเองน่าจะไปเป็นนักสะสมของเล่นเต็มตัวนะครับ คือความชอบอีกอย่างหนึ่งของผมคือการสะสมของเล่น figure งานปั้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็คงน่าจะทำคลิปรีวิว figure และงานปั้นต่างๆอยู่ก็ได้นะ ส่วนชีวิตที่ไม่มีเพจ The Walker มันก็ดูเศร้านะฮะ แต่ก็คงคิดว่าน่าจะมีเวลาดูการ์ตูนดูซีรีส์ที่ที่อยากดูมากขึ้นแหละ เอออาจจะดู One Piece อาจจะได้ดู Game of Thrones สักที เออมันก็พอมีข้อดีอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเลือกได้ผมก็เลือกแบบมี The Walker ดีกว่า คุณสุชาดา ถามว่าทุกครั้งที่ไปทริป การจดบันทึกทำทันทีหรือว่ากลับมาเขียนหลังจากกลับมาแล้วคะ เพราะนี่ชอบอ่านบันทึกการเดินทางของพี่มาก มันเห็นภาพ มันรับรู้ถึงความรู้สึกได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมปลื้มใจทุกครั้งที่มีมีคนชื่นชอบการเขียนของผมนะครับ กลับมาเขียนทีหลังครับ เวลาเราไปเที่ยวเราก็จะดื่มด่ำซึมซับบรรยากาศตรงนั้นให้เต็มที่ครับ แล้วก็ค่อยกลับมาเขียน คุณศิริกุลถามว่าคุณหมากเขียนหนังสือด้วยไหมคะ อยากอ่านอยากฟังเรื่องราวการเดินทางค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีครับ แต่การเขียนหนังสือเป็นความฝันสูงสุดอย่างหนึ่งของผมเลยนะครับ ผมอยากเอาเรื่องราวที่ผมได้เรียนรู้จากการเดินทางและธรรมชาตินะครับ มาเขียนเป็นหนังสือสักหนึ่งเล่ม ผมหวังมากๆว่าผมจะทำได้ และถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆเนี่ย ผมจะรีบบอกพี่ศิริกุลเลย คุณอินทิราวิชาดีถามว่าธรรมชาติจะเยียวยาหัวใจที่เจ็บปวดได้จริงใช่ไหมพี่ ได้ครับ แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง พี่มองว่าธรรมชาติเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบเสริมในการเยียวยา แต่หัวใจหลักของการรักษาเนี่ยคือจิตใจของเราเองครับ แบบต้องอยากหายอ่ะ เพราะถ้าใจเราอ่ะยังยึดติดอยู่กับความเจ็บปวดนั้นนะครับ ต่อให้เราเดินทางไปไกลสุดขอบโลกเลย สุดท้ายเราก็กลับมานอนกอดแผลอยู่ที่ห้องอยู่ดี แต่ในทางกลับกันถ้าถ้าใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออตอนนี้แม่งทรมานว่ะ แต่อยากหาย เมื่อถึงเวลานั้นนะฮะ การเดินทางธรรมชาติจะช่วยมากระตุ้นให้ให้การเยียวยามันสำเร็จผลเร็วขึ้น พี่ปองถามว่าหมากชอบกินหมากไหม ไม่ครับ น้องบีมถามว่าใครอยากเป็นเศรษฐี น้องเจ้าแบบนี้ใช่ไหมใครอยากเป็นเศรษฐีฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากมีรถทัวร์ฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากเป็นเจ้าสัวฉันน่ะสิฉันน่ะสิใครอยากตัวหุ้มทองฉันน่ะสิฉันน่ะสิบีมเจ้าแบบนี้ใช่ไหมคุณกมลศิลป์ถามว่าทำไมถึงชอบทีมลิเวอร์พูลครับโอ้โหทำแบบนี้ขึ้นเลยขึ้นเลยไปเปลี่ยนเสื้อก่อนขึ้นเลย มามาเออถามอะไรนะเมื่อกี้ทำไมถึงชอบทีมลิเวอร์พูลครับคือครอบครัวและญาติๆครับเชียร์ลิเวอร์พูลกันหมดเลยผมก็เลยเติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วยโปสเตอร์ลิเวอร์พูลหนังสือลิเวอร์พูลและการรวมตัวกันเชียร์ลิเวอร์พูลจะว่าไปมันก็ก็เหมือนเหมือนอยู่ในสายเลือดครับน้องมังถามว่าปีนี้ลิเวอร์พูลจะได้แชมป์ไหมครับมันเป็นปีที่ยากนะได้เอาวะได้อันนี้หมดคำถามลิเวอร์พูลยังอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อขึ้นครับเดี๋ยวคนจะหมั่นไส้ต่อครับอายพฤกษพันธ์ถามว่าเขินไหมตอนเริ่มอัพคลิปแรกตอนอัพอะไม่เขินนะอายแต่จะเขินตอนตอนอัดอะเออตอนที่เราต้องพูดคนเดียวหน้ากล้องอะเออนั่นเขินทุกวันนี้ก็ยังเขินอยู่พี่พรพันธ์ถามว่าถ้าครบ หนึ่งหมื่น ไลค์หมากจะทำคลิปอะไรคะพี่จะรอชมผลงานนะคะพี่พรพันธ์น่าจะหมายถึง หนึ่งแสนเนาะโห เอ่อผมยังไม่ได้คิดไปเลยครับพี่ น้องสุทธิพงศ์ถามว่าพี่มีวิธีการอย่างไรถึงทำให้เพจมีคนติดตามมากขนาดนี้ครับ ต้องขอบคุณน้องสุทธิพงศ์มากนะครับที่ให้เกียรติ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วพี่จะมองว่าว่าเพจเนี่ยยังไม่ได้มีคนติดตามมากหรือใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ขอบคุณจริงๆที่ที่ที่มองกันด้วยด้วยมุมดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคำถามคือทำยังไงใช่ไหมพี่คิดว่ามันน่าจะเริ่มต้นมาจากพี่ทำในแบบที่ตัวเองชอบทำเพจแบบตามใจตัวเองครับไปในที่ตัวเองอยากไปถ่ายรูปในแบบที่ตัวเองเป็นเขียนและนำเสนอในแบบที่ตัวเองคิดว่าใช่ เพราะฉะนั้นพอเราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะเราก็รู้สึกมีความสุขกับมัน พอเรามีความสุขกับมันปุ๊บเราก็สามารถทำมันได้บ่อยๆ และก็ผลิตผลงานออกมาได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งพี่มองว่าความสม่ำเสมอเนี่ยแหละครับที่จะทำให้ไม่ว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่เราทำอ่ะมันสามารถเติบโตได้ คุณอ้อยอมราถามว่า balance สิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำยังไงคะ คือผมว่าจริงๆเรื่องนี้ผมโชคดีครับ สิ่งที่ผมต้องทำกับสิ่งที่อยากทำเนี่ยมันถูก balance ด้วยหน้าที่การงานของผมเองนะครับ คือผมเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาปกติเหมือนคนทั่วไปเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ผมก็จะต้องทำงาน พอเสาร์อาทิตย์ ผมก็จะเอาเวลาตรงนั้นแหละมาทำสิ่งที่ชอบ คุณสาวน้อยโอชิน ถามว่า ทำไมคุณหมากหล่อจังคะเฮ้ยตาถึงตาถึง ปูถามว่าขอเคล็ดลับความหล่อหน่อยค่ะ สวดมนต์ก่อนนอน เข้าวัดทำบุญ นั่งสมาธิ
ทำหมดเลยเหรอ
ไม่ได้ทำสักอย่าง พี่ลิงเปิ้ลถามว่าพี่หมากมีแฟนหรือยังฮะ แล้วก็มีคนมาตอบด้วยนะว่าลูกสองแล้ว แฟนมีครับ แต่แต่ลูกยังไม่มีนะ คุณใหญ่ อัศนะคำนุรักษ์ ถ้าผมอ่านผิด ผมขอโทษนะครับ ถามว่า ถ้าเราเป็นคนที่ชอบการเดินป่าและท่องเที่ยวมาก แต่เป็นคนเดียวกับที่กลัวทากมากที่สุด กลัวขนาดที่เห็นภาพเฉยๆยังไม่ได้ ร้องไห้ทุกทริปที่ไป เราจะก้าวผ่านความกลัวนี้ไปได้อย่างไรคะคำตอบในมุมของผมคือ ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องก้าวผ่านความกลัวไป คือมันอาจจะดีครับกับการที่เราเอาชนะความกลัว แต่กับความกลัวบางอย่างอ่ะเราสามารถอยู่กับมันได้ โดยเฉพาะในเรื่องการกลัวสัตว์เนี่ย มันไม่ได้หายกันง่ายๆ เพราะผมเองก็มีสัตว์ที่กลัว แล้วก็ยังกลัวอยู่ และสำหรับการกลัวทากของคุณนะครับ ผมมองว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะ มันมีป่าอีกมากมายเลยนะครับที่ไม่มีทากหรือมีทากน้อยมากๆ ในขณะเดียวกันไอ้ป่าที่มันมีทากตอนฤดูฝนนะครับ พอถึงฤดูหนาวเนี่ยมันก็ไม่มีทากนะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะแค่ไม่เหมาะ กับป่าบางที่ในบางฤดู แต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เราสามารถไปเดินป่าได้เกือบทุกที่บนโลกเลย คุณยะอริยะถามว่ามีสักเสี้ยวความรู้สึกกลัวไหมครับ ความเชื่ออาถรรพ์ต่างๆ เรื่องเล่านายพราน เคยแวบเข้ามาในหัวบ้างไหม เช่น นอนในป่าห้ามสวดมนต์หรือเหรียญพญาครุฑช่วยกำจัดสิ่งชั่วร้ายได้ คนถามเนี่ยฟังเรื่องราวเหล่านี้มาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบ แล้ว หรือมันเป็นแค่เรื่องเล่าสนุกเฉยๆครับ กลัวครับ ผมเชื่อเรื่องนี้นะ ผมอาจจะไม่ได้ฟังเรื่องเล่าจากนายพรานครับ แต่ผมฟังจาก The Ghost Radio และผมก็ก็จำเรื่องราวเหล่านั้นนะเป็นเหมือน case study นะ แล้วเราก็พยายามจะไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงและเป็นการลบหลู่เพื่อความสบายใจของเราครับ น้องอายถามว่านอกจาก The Walker แล้ว มีอย่างอื่นที่พี่หมากชอบและอยากทำอีกไหมคะ เช่นเดียวกับคุณสุภาวดีนะครับ ก็ถามคล้ายๆกันว่ายังมีอะไรที่คุณหมากอยากทำและไม่ได้ทำอีกบ้างคะ ตอนนี้อยากทำช่องวิเคราะห์ฟุตบอลกับเพื่อนๆครับ ผมว่าน่าจะสนุกดี คุณชัชนันเบส ถามว่าพี่ครับ เวลาพี่ท้อพี่สับสนมากๆ พี่จะแก้ไขปัญหายังไงครับ หยุดพักก่อนครับ เพราะบางทีเนี่ยการที่เราไปคลุกวงในกับปัญหามากๆ มันก็ไม่ได้ทำให้เราจะแก้ปัญหานั้นได้นะครับ บางทีการได้ถอยออกมาให้ใจให้สมองได้พักเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดี และถ้าหลังจากที่เราพักแล้ว แล้วไปลุยกับมันอีกครั้งหนึ่งแล้วยังรู้สึกว่ายังตันอยู่ยังแก้ไม่ได้เนี่ย บางทีพี่ก็ใช้ท่าไม้ตายนะ เออ ก็อาจจะช่างแม่งไปบ้าง มันอาจจะจริงนะไอ้คำกล่าวที่ว่าทุกปัญหามีทางแก้ แต่มันไม่ได้แปลว่าเราต้องแก้ทุกปัญหา บางอย่างเราอาจจะวางมันไว้ได้ คุณรัศยาบอกว่าไม่มีคำถาม มีแต่กำลังใจ และจะรอติดตามเรื่อยๆนะคะ คุณวนิดาบอกว่าไม่มีคำถาม มีแต่ชอบมากค่ะ ชอบบทความ ชอบทุกรูปที่ถ่าย ชอบทุกอย่างค่ะ คุณขวัญใจบอกว่าอาจจะไม่ใช่คำถามนะคะ ขอชื่นชมบทความที่เขียนเกี่ยวกับทุ่งกะมัง ปกติไม่ใช่คนที่ชอบเดินป่า แต่สิ่งที่เขียนมันมากกว่าบทความ มันแสดงถึง The Spirit of Wild ซึ่งถ้าพี่ไม่ได้รักในสิ่งนั้นจริงๆ คงสื่อมาไม่ได้ขนาดนี้ รออ่านบทความเสมอนะคะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆ ปลื้มใจ อย่างที่ผมบอกครับ ทุกครั้งที่มีคนชื่นชอบสิ่งที่ผมเขียนอ่ะ มัน มันเป็นอะไรที่แบบเป็นกำลังใจกับผมมากเลยนะ อืม ขอบคุณมากๆครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมขอตอบเท่านี้ก่อนนะครับ คือยังมีคำถามอีกเยอะมากเลยนะ คือผมอาจจะพยายามไม่ตัดคำถามของใครเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากตอบแบบผ่านๆด้วย คืออยากจะตอบแบบตั้งใจที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องใช้เวลาในการตอบ ผมเลยต้อง ต้องจำเป็นต้องแบ่งวิดีโอออกเป็นสอง part นะครับ part แรกก็จะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวนิดนึง มุมมองทัศนคติต่างๆนะครับ ส่วน part ที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว ที่ไหนที่ชอบที่สุด โหดที่สุด ที่ไหนที่ผิดหวัง แล้วก็จะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ด้วยครับ เสื้อผ้ากระเป๋า กล้อง รวมไปถึงการวางแผน การจัดการขยะ การจัดการเรื่องเงินด้วย คือจะตอบให้ครบเลย เจอกัน part หน้า สำหรับ part นี้ขอบคุณมากๆครับผมที่อดทนดูจนจบ ใครดูไม่จบ กลับมาดูทีหลัง
Dum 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 da dum dum da ba da dum dum da dum dum.